ที่ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำครับ อันนี้มาเบิ่งหม้องไอ้เขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์ครับ มันติดเขื่อนครับ บ้านตำบลนะครับ ตำบลขนวนเนี่ย มันติดเขื่อน เพิ่นก็หาปลาครับ อันนี้ตำบลอันขนวนบ่อ้าย มาอันนี้ติครับ อันวังหินซาหยังนะครับหม้องนี้ติ โอ้ มันเป็นหม้องหาปลาเนาะ บ่ผมมาตามอันป้าย ผมมาเบิ่งที่อยู่บ้านอันหนองกุง โอ้ นะครับ เพิ่นออกไปหาปลาแล้วบัดทีนี้ อืม เรือเพิ่นก็เข้าเทียบ อืมอันนี้เลี้ยงควายบัดนี้ หม้องอันหมู่บ้านควายอยู่ทางพู้นล่ะครับ ทางหาดสวรรค์พู้น ทางพู้นสิเป็นหมู่หมู่บ้านเลี้ยงควาย ทางนี้ก็เลี้ยงบ่หลาย เลี้ยงพอได้ แยง โอ้ มันสิเป็นหางเขื่อนทางพี้ครับ อืม เอิ้นลูกแล้วบัดทีนี้ อ้อเนาะ นี่สิเป็นหางเขื่อนทางพี้ครับ ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น นี่วิธีเพิ่นครับ วิธีเพิ่นหาปลา พู้น เสียงเรือตุ๊บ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 ไปพู้นแล้ว สิออกไปหาทาง ในในพู้นล่ะ นี่เพิ่นยกสะดุ้งนี่ โอ้ นี่เพิ่นยกสะดุ้ง นี่มันเป็นหางเขื่อนติครับ เตี่ยอันนี้ติวังอั่น วังหินทรายหยังเนี่ย
แม่น
โอ้ เป็นหม้องหาปลาเพิ่นแม่นบ่ครับ อันนี้เรือเพิ่นเข้าไปพู้นติ
อันลงไปเรื่อยๆมันสิไปอันพุ่นล่ะ
เขื่อน ไป
ถ้านั่นมันสิลงไปเขื่อนอยู่พุ่นล่ะ
อ๋อ เขื่อนอยู่พู้นแม่นบ่
แม่น
มันสิเชื่อมกันไป
อันนี้น้ำมันลงไปหาเขื่อน
โอ้ น้ำอันนี้ลงไปหาเขื่อน
เขื่อนโนนสังพู้นอยู่อำเภอโนนสัง
โอ้ เขื่อนมันอยู่อำเภอโนนสังพู้น
เขื่อนอุบลรัตน์
อันนี้มันสิเป็นอั่น
แม่น อันนี้มันเป็นน้ำมาตั้งแต่ทางเทิงเป็นน้ำคลอง
น้ำ โอ้ น้ำพองไหลมานี่
คลองลำน้ำมอมันสิมาลงหม้องเดียวกัน
โอ้ มาลงหม้องนี้
แต่จักว่ามันลงหม้องใดแต่ก็บ่รู้รู้แต่ว่ามันเป็น
อืม
น้ำคลอง
ครับ แล้วก็ไปลงเขื่อน
จ้า
อุบลรัตน์ อืม
คลอง
อันนั้นไปแล้ว โอ้ หลายเนาะ ผู้
ไปหาทางใต้
ครับ ไปสองผัวเมีย นี่พ่อตาเราก็กำลังสิสตาร์ทไปคือกัน โอ้เพิ่นอยู่หาปลาอยู่กับน้ำ โอเคครับ ผ่านมาถ่าย ที่แปลงบ้านอันหนองกุงคชสารครับ มันสิเป็นทาง มานี่ล่ะ มันอยู่ตำบล ขนวนคือกัน มันขึ้นตำบลนี้ ที่ผ่านมาก็เลยแวะถ่ายครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ